สวัสดีครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ กับรถแทรคเตอร์คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นตัว สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน วันนี้เรามาแนะนำกับรถ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ เข้าใหม่นะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับนี่ฮะปากใบมีดด้านหน้านะครับ นะสียาง สีกระทะล้อเดิมๆหมดนะผ่านการล้างอย่างเดียวนะครับผม สภาพฝากระโปรงนะครับ มีรอยถลอกผ่านการใช้งานมาเนาะด้านท้ายนะครับเจ้าของเดิมมีการทาสีบ้างเล็กน้อยนะครับ ชั่วโมงมาทำงานในปัจจุบันอยู่ที่ เก้าร้อยสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ เดิมๆไม่มีรอยตัดท่อนนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ สีใบมีดสีอะไรเดิมๆระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็สีสันเดิมๆนะครับ โซ่ข้างเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ ลูกค้า ดุมล้อฝั่งซ้ายฝั่งขวามีรอยเปิดเปลี่ยนซีลแล้วนะครับ ซีล พี ที โอ ยังเดิมอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับกับ แอล สี่เจ็ด เอส พี นะครับคันนี้นะครับ ราคาประหยัดเลยนะจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ ลูกค้า เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ คันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ ใช้งานปกตินะครับ พี ดี โอ นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ สี่เจ็ด เอส พี รถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็สาขาสอง หมู่สี่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ แล้วก็สาขาสามนะครับ ห่างจากสาขาสอง สี่ร้อยเมตรนะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรเหมือนกัน โทรนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปด นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สวยๆเลยฮะ รีบจับจองนะครับ แอล สี่เจ็ด เอส พี นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะฮะ ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับผม นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ